สวัสดีเพื่อนๆคอบอลทุกๆท่านอยู่กับผมเช่นเดิมจ๊อชฟันธงนะครับซึ่งฟุตบอลในค่ำคืนวันนี้ก็จะเป็นบอลถ้วยของลีกยุโรปนะครับจะเป็นรายการยูฟ่ายูโรป้าลีกกับรายการยูฟ่ายูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับแต่วันนี้ครับผมคัดมาสามคู่ซึ่งทั้งสามคู่ก็จะอยู่กันในศึกยูโรป้าลีกทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นการเจอกันของโรม่ากับไบรตันเวสต์แฮมจะไปเยือนไฟร์บวร์กแล้วก็หงแดงลิเวอร์พูลวันนี้จะไปเยือนประเทศเช็กนะครับจะไปเยือนทีมสปาร์ต้า ปรากนะครับซึ่งทั้งสามคู่เราก็จะไปเน้นกันที่ข้อมูลสถิติอัปเดตตัวผู้เล่นบาดเจ็บต่างๆนะครับก็และแน่นอนครับทั้งหมดทั้งสามคู่ในวันนี้ผมจะไปทางไหนกันบ้างก็รอติดตามรับชมกันได้เลยนะครับแต่ก่อนที่เราจะเข้ารับชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลผมก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกๆท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลต่อไปนะครับและสำหรับคู่แรกในวันนี้เราไปเริ่มกันที่ศึกยูโรป้าลีกในรอบสิบหกทีมสุดท้ายในนัดแรกนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างมาป้าแห่งกรุงโรมโรม่าจากกันโซโซริอานะครับจะเป็นบ้านต้อนรับการมาเยือนของนกนางนวลไบรตันโฮปอัลเบียนจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับคู่นี้จะเตะกันที่สนามซาดิโอโอลิมปิโกณกรุงโรมจะเตะกันในเวลาเที่ยงคืนสี่สิบห้านะครับเรามาดูผลงานในลีกของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับโรม่ารั้งอันดับที่ห้าของศึกกันโชนะครับแข่งไปยี่สิบเจ็ดนัดมีอยู่สี่สิบเจ็ดคะแนนส่วนฝั่งไบรตันรั้งอันดับที่เก้าของศึกพรีเมียร์ลีกแข่งไปยี่สิบเจ็ดนัดมีอยู่สามสิบเก้าคะแนนครับซึ่งสถิติ head to head ของคู่นี้ก็ทั้งสองทีมยังไม่เคยเจอกันนะครับเกมนี้จะเป็นเกมแรกที่ทั้งสองทีมจะได้ฟาดแข่งกันส่วนฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมาห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับโรม่าเก็บชัยชนะไปได้สามแล้วก็เสมอไปสองเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่โรม่าบุกไปเอาชนะมอนซามาได้ด้วยสกอร์สี่ประตูหนึ่งส่วนการทำเงินเนี่ยโรม่าทำเงินได้สี่เกมแล้วก็มีพลบไปแค่เกมเดียวนะฮะและฝั่งทีมเยือนครับไบรตันฟอร์มห้านัดหลังสุดไบรตันชนะไปหนึ่งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปที่สามเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ไบรตันนะฮะไปแพ้กับฟูลแลมไปด้วยสกอร์สามประตูศูนย์และการทำเงินห้าเกมหลังสุดของไบรตันเนี่ยไบรตันทำเงินได้หนึ่งเกมนะแล้วก็มีพาลบไปถึงสี่เกมเลยทีเดียวซึ่งความพร้อมวันนี้ของทั้งสองทีมเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านโรม่าภายใต้การคุมทีมของดานิเอเลเดรอสซี่วันนี้ครับโรม่าก็จะมีตัวผู้เล่นบาดเจ็บอยู่สามรายก็จะเป็นทัมมี่อับราฮัมลาสมุดคิตเทนเซนและก็ริกคาวดอบส่วนฝั่งทีมเยือนครับไบรตันภายใต้การคุมทีมของโรเบโตเดชาบี้วันนี้ครับไบรตันจะมีในงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ห้ารายก็จะมีชาวเปโดคาโอรุมิโตมะซอริมาแจ็คกินเซนวูดแล้วก็เจมิเนอร์โดยที่วันนี้ครับคาดว่าโรม่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับในรอบวันนี้ก็จะมีจาลูก้ามันชินีจะคุมบัญชาการในเกมรับตรงกลางสามคนก็จะมีกัปตันทีมอย่างลอเรนโซเปเยกินีเลอันโดเปราเดสและก็ไบอันคิสซันเดย์สามลูกวันนี้คาดว่าจะเป็นเปาโลดิวาล่าโรเมโลลูกากูแล้วก็เซฟานเอลชาลวีส่วนฝั่งทีมเยือนครับไบรตันคาดว่าน่าจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง แนวรับก็จะมีลวิสดังจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางก็จะเป็นอดัมเวบสเตอร์จะเล่นคู่กับเบลลี่กิลมอร์ส่วนเพลย์เมเกอร์นี้คาดว่าจะใช้อดัมลาน่าจะสร้างสรรค์เกมร่วมกับคูริโอเอนซิโซ หน้าเป้าก็จะวางเอแวน เฟอร์กูสันจะลงลาดตะไคร่ในวันนี้ถ้าเทียบไปแล้วเนี่ยวันนี้ฝั่งโรม่า full team กว่าเยอะเลยนะถึงแม้ว่าโรม่าจะมีตัวผู้เล่นบาดเจ็บอยู่บ้างนะครับแต่ผู้เล่นชุดนี้ก็ถือว่าเป็นชุดใหญ่จัดเต็มของฝั่งโรม่าส่วนฝั่งไบรตันก็ต้องยอมรับว่าไบรตันเนี่ยขาดผู้เล่นตัวหลักๆไปหลายรายเลยทีเดียวแล้วก็ผู้เล่นตัวหลักที่มีการบาดเจ็บเนี่ยก็ค่อนข้างจะเยอะทำให้โรเบโตเดชบี้ก็ต้องจัดทีมประมาณนี้นะครับซึ่งในราคาคู่นี้ก็ดูเหมือนว่าแรกเริ่มเดิมทีจะเป็นราคาเสมอนะก่อนที่ทุกๆสำนักราคาจะไหลไปที่เจ้าบ้านอย่างโรม่าต่อที่ราคาปอปอราคาณตอนนี้นะครับราคามาอยู่ที่โรม่าต่อที่ราคาปอปอถ้าเราไปต่อฝั่งโรม่าเจ้าบ้านราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดสี่ ถ้าเราไปลงฝั่งไบรตันราคาน้ำจะอยู่ที่ สองจุดศูนย์ห้า นะครับก็ซึ่งคู่นี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่ผลงานที่ผ่านมาต้องยอมรับเลยว่าณชั่วโมงนี้โรม่าฟอร์มนิ่งกว่าเยอะเรียกได้ว่าโรม่าเนี่ยก็ตั้งแต่เปลี่ยนกุนซือจากโชเซ่มูรินโญ่มาเป็นเดโรซี่เนี่ยผลงานของโรม่าก็ดีวันดีคืนเลยนะห้าเกมหลังสุดโรม่าไม่แพ้ใครนะครับแล้วก็เป็นสองเกมหลังสุดเนี่ยโรม่าชนะมาสองเกมติดต่อกันเป็นการเอาชนะโตริโน่แล้วก็เอาชนะมอนซ่านะครับแล้วก็เป็นสองเกมหลังสุดของโรม่าทำเงินได้สองเกมติดต่อรวดมาเลยนะส่วนฝั่งทีมเยือนไบรตันณชั่วโมงนี้เรียกได้ว่าไบรตันค่อนข้างจะย่ำแย่นะครับผลงานสามเกมหลังสุดของไบรตันเนี่ยไม่ชนะใครเลยนะแล้วก็เป็นสองเกมหลังสุดของไบรตันแพ้มาสองเกมรวดเป็นการแพ้กับวูฟแล้วก็แพ้กับฟูแล่มครับสังเกตนะฮะมาตรฐานทีมเนี่ยไบรตันยังแพ้วูฟกับแพ้ฟูแล่มผมมองว่าณชั่วโมงนี้รูปแบบการเล่นของไบรตันก็เปลี่ยนไปเยอะอย่างที่บอกครับตัวหลักของไบรตันเนี่ยมีอาการบาดเจ็บไม่ว่าจะเป็นมิโตมะชาวเปโดซอริมัสหรือแม้กระทั่งการขาดหายไปผู้เล่นบางรายของไบรตันนะครับส่งผลให้ชุดใหญ่ของไบรตันณชั่วโมงนี้ก็ดูไม่ค่อยสมประกอบสักเท่าไหร่ฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าจากภาพรวมและ rate ราคาที่เปิดมานะเป็นฝั่งโรม่าเจ้าบ้านต่อที่ราคาปอด้วยความที่โรม่ากำลังฮึกเหิมไปอย่างมากณชั่วโมงนี้เรียกได้ว่าโรม่ามั่นใจสุดส่วนทางกับฝั่งไบรตันที่ผลงานย่ำแย่ในช่วงหลังนะครับบวกกับไบรตันเนี่ยมีดียามที่ได้เล่นบ้านนะแต่ถ้าเป็นเกมเยือนเมื่อไหร่นะไบรตันผลงานไม่ดีเลยฉะนั้นจากกำแพงที่ตั้งไว้วันนี้เป็นโรม่าเจ้าบ้านต่อที่ราคาปอในรอบสิบหกทีมสุดท้ายในเกมแรกเกมนี้ผมอ่านว่าเจ้าบ้านอย่างโรม่าจะฉกฉวยความได้เปรียบจะเปิดเกมแรกและคาดว่าน่าจะเอาชนะไบรตันไปได้ฉะนั้นคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่หมาป่าแห่งกรุงโรมโรม่าจะเปิดบ้านเฉือนชนะ ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่สองนะครับศึกยูโรป้าลีกรอบสิบหกทีมสุดท้ายในนัดแรกจะเป็นคู่ระหว่างสปาร์ต้า ปรากยอดทีมจากประเทศเช็กนะจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของหงแดงลิเวอร์พูลนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามอีเพดอารีนาจะเตะกันในเวลาเที่ยงคืนสี่สิบห้านะครับ เรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับผลงานของฝั่งเจ้าบ้านอย่างสปาร์ต้า ปรากซึ่งสปาร์ต้า ปรากเนี่ยรั้งอันดับที่หนึ่งของลีกเช็กนะครับแข่งไปแล้วยี่สิบสามนัดมีอยู่หกสิบคะแนนส่วนฝั่งลิเวอร์พูลทีมเยือนนะก็เป็นอันดับหนึ่งของศึกพรีเมียร์ลีกนะครับแข่งไปแล้วยี่สิบสี่นัดมีอยู่หกสิบสามคะแนนผลงาน head to head ครับคู่นี้ก็เคยเจอกันอยู่สองครั้งนะครับก็ ฝั่งสปาร์ตาปาร์คไม่เคยเอาชนะลิเวอร์พูลได้เลย เป็นการเสมอกันไปหนึ่งนัด แล้วก็เป็นลิเวอร์พูลเอาชนะไปได้หนึ่งนัด ซึ่งเกมล่าสุดที่เจอกันก็เป็นเกมที่ทัพหงแดงลิเวอร์พูลเปิดบ้านเอาชนะสปาร์ตาปาร์คไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์ส่วนฟอร์มการเล่นที่ผ่านมา ห้า นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับ เจ้าบ้านสปาร์ตาปาร์คก็เก็บชัยชนะมาได้ สาม แล้วก็เสมอไป สอง เกม โดยที่ในรอบเกมหลังสุดนี้สปาร์ตาปาร์คไม่เคยแพ้ใครเลย ซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่สปาร์ตาปาร์คทำดาร์บี้แมตช์แห่งกรุงปาร์คนะครับ เป็นการเจอกับสลาเวียปาร์คแล้วก็ผลเสมอกันไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูศูนย์ส่วนการทำเงินเนี่ยสปาร์ตาปาร์คทำเงินไปได้ สาม เกมแล้วก็ผ่านลบไป สอง เกมนะครับ และฝั่งลิเวอร์พูลนะฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดลิเวอร์พูลชนะไป สี่ แล้วก็เสมอไป หนึ่ง เกม โดยที่ในรอบเกมของสุดนี้ลิเวอร์พูลก็ไม่เคยแพ้ใครเหมือนกันนะ เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ลิเวอร์พูลบุกไปเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์มาได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์ส่วนการทำเงินเนี่ยลิเวอร์พูลทำเงินไปได้ สาม เกม ยกไป หนึ่ง เกม แล้วก็พาลบไป หนึ่ง เกมนะครับ ซึ่งความพร้อมของทั้ง สอง ทีมในวันนี้เริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านสปาร์ตาปาร์คภายใต้การคุมทีมของไบอันปิสเก้วันนี้ครับสปาร์ตาก็ค่อนข้างจะ full team นะสปาร์ตาปาร์คไม่มีรายงานตัวผู้ได้บาดเจ็บแต่อย่างใดจะมีหนึ่งรายที่ต้องเช็คความฟิตก่อนลงสนามในวันนี้ก็จะเป็นฟิลิปปาเน็กส่วนฝั่งลิเวอร์พูลครับก็เจอกันคอปก็ค่อนข้างจะปวดหัวลิเวอร์พูลก็ประสบปัญหาผู้เล่นตัวหลักมีอาการบาดเจ็บค่อนข้างจะเยอะ ยิ่งในรายของอลิสันเบเกอร์เนี่ยที่มีชื่อการบาดเจ็บนะครับอลิสันก็ยังคงไม่มีกำหนดกลับคืนสู่สนามนะครับและผู้เล่นตัวหลักคนอื่นที่มีการบาดเจ็บก็จะมีเจลมาติปดิโก้โชตาเทนอเล็กซานเดอร์อาโนเคอร์ติสโจนและอันกอนแบกและก็เตียโกอาคันตราหนึ่งรายที่ต้องเช็คความฟิตก่อนลงสนามในวันนี้ก็จะเป็นโมเมดซาร่านะครับโดยที่วันนี้ครับคาดว่าสปาร์ตาจะมาในระบบ สาม สี่ สาม แนวรับก็จะมีฟิลิปปาเน็กจะคุมบัญชาการในเกมรับถ้าในรายของฟิลิปปาเน็กเนี่ยเช็คความฟิตผ่านก็จะมีชื่อในเกมวันนี้ แล้วก็คู่มิดฟิลด์กลางคาดว่าจะเป็นคานคลิเนนจะเล่นคู่กับเควสซิมลาซี่สามลูกนี้ก็จะเป็นวิกเตอร์โอลาตุนชีเยนคอกตาแล้วก็ลูคัสฮารันสรินนะครับส่วนฝั่งลิเวอร์พูลคาดว่าน่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม แนวรับวันนี้ก็จะมีเวอร์จิลฟันไดจะคุมบัญชาการในเกมรับ ตรงกลาง สาม คนก็จะมีบ๊อบบี้คลาร์กโจโกเมสแล้วก็อเล็กซิสแม็กอลิเตอร์สามในลูกวันนี้คาดว่าจะเป็นฮาวิเอเลียตโคดี้กักโปแล้วก็ลุยส์ดิอาร์นะครับซึ่งเกมนี้ก็ต้องเช็คความฟิตของโมเมดซาร่านะว่าโมเมดซาร่านะจะมีความฟิตพอที่จะลงเล่นเป็น สิบเอ็ด ตัวแรกของทีมในชุดนี้หรือเปล่านะครับ อย่างที่บอกครับจาก line up เนี่ยวันนี้ก็เป็นฝั่งลิเวอร์พูลนะค่อนข้างจะไม่สมประกอบ ส่วนฝั่งเจ้าบ้านอย่างสปาร์ตาปาก็ full team จัดๆเลยนะครับ ซึ่งในราคาคู่นี้ก็ดูเหมือนว่าแรกเริ่มเดิมทีจะเป็นลิเวอร์พูลต่อที่ราคาครึ่งกับลูก ก่อนที่ทุกๆสำนักราคาจะไหลมาที่ลิเวอร์พูลต่อที่ราคาครึ่งลูกนะครับ ราคาณตอนนี้ก็มาอยู่ที่ทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลต่อที่ราคาครึ่งลูก ถ้าเราไปลองฝั่งสปาร์ตาปาร์คเจ้าบ้านราคาน้ำจะอยู่ที่ สองจุดศูนย์สี่ ถ้าเราไปต่อฝั่งลิเวอร์พูลราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดห้า นะครับก็ซึ่งคู่นี้เป็นการเจอกันของทั้งสองทีม ถ้าพูดถึงชื่อชั้นเนี่ยแน่นอนครับลิเวอร์พูลดูเหนือกว่าเยอะ แต่ว่าสปาร์ตักเองก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับสปาร์ตักก็นำจ่าฝูงของลีกเช็กณชั่วโมงนี้ เช่นเดียวกับลิเวอร์พูลที่ นำจ่าฝูงของศึกพรีเมียร์ลีกเกมนี้ก็เป็นการโคจรมาเจอกันของสองจ่าฝูงนะครับห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะต้องยอมรับว่าทั้งสองทีมอยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีจะจัดเลยฝั่งสปาร์ต้า ปรากเนี่ยก่อนหน้านี้ก็ถือว่าชนะมาติดต่อกันนะนะแต่ว่ามาสองเกมหลังสุดเนี่ยเป็นสปาร์ต้า ปรากเสมอมาสองเกมติดต่อกันนะครับซึ่งเป็นการเสมอกันกับสลาเวียปรากมาทั้งสองเกมเลยก็ไม่แปลกนะที่ทั้งสองทีมนี้จะกินกันไม่ลงเนื่องจากทั้งสองทีมนี้ก็ค่อนข้างจะสูสีกันเป็นอย่างมากส่วนฝั่งลิเวอร์พูลนะครับผลงานที่ผ่านมาถือว่าค่อนข้างจะยอดเยี่ยมและโหดเอาเรื่องลิเวอร์พูลชนะมาสี่เกมจากห้าเกมหลังสุดแล้วก็เป็นสองเกมหลังสุดที่ลิเวอร์พูลชนะมาติดต่อกันสองเกมเป็นการเอาชนะเซาแธมป์ตันใน เอฟ เอ คัพมา สามศูนย์ แล้วก็เอาชนะฟอเรสต์มา หนึ่งศูนย์ ในเกมล่าสุดซึ่งถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยฝั่งลิเวอร์พูลอย่างที่บอกครับก็ขุมกำลังผู้เล่นตัวหลักหายไปเยอะแต่ลิเวอร์พูลชุดนี้ครับก็ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นผู้เล่นในชุดที่ถูกเจอร์เก้นคล็อปปลุกใจมาอย่างดีนะครับลิเวอร์พูลแต่ละคนเนี่ยก็เล่นด้วย passion เล่นด้วยความมุ่งมั่นเป็นอย่างมากเนื่องจากฤดูกาลนี้เจอร์เก้นคล็อปก็ทิ้งทวนกับลิเวอร์พูลทำให้ทุกๆเกมที่เหลือของลิเวอร์พูลหรือว่าแต่ละนัดของลิเวอร์พูลเนี่ยเราจะเห็นผู้เล่นของลิเวอร์พูลนี่แบบสู้แบบถวายหัวเลยนะไม่ว่าเจอร์เก้นคล็อปจะจัดผู้เล่นชุดไหนลงสู้กับทีมคู่แข่งเนี่ยผลการแข่งขันมักจะออกมาดีเนื่องจากระบบของลิเวอร์พูลก็ค่อนข้างจะลงตัวเกมนี้ต้องลุ้นกันว่าโมฮาเหม็ดซาลาห์จะได้ลงตัวจริงไหมถ้าไม่ลงผมก็ยังมองว่าอาจจะเป็นตัวสำรองก็ได้ถึงแม้ว่าลิเวอร์พูลนะครับจะอยู่ในชุดที่ไม่สมประกอบสักเท่าไหร่แต่ผู้เล่นหลายๆคนก็กลับมาเล่นดีเฉยเลยนะยิ่งในเกมที่แล้วนะเราจะเห็นได้ชัดเลยว่ากว่าลิเวอร์พูลจะเอาชนะฟอเรสต์ได้นะครับก็ไปนาทีบาปเลยทีเดียวฉันเนี่ยผมมองว่าเกมนี้ก็จะเป็นเกมยากของลิเวอร์พูลอีกหนึ่งเกมแต่ด้วยความที่ลิเวอร์พูลมีความมุ่งมั่นและ passion เต็มเปี่ยมอย่างที่บอกครับแต่ละนัดเนี่ยลูกทีมของเจนคอปก็สู้แบบถวายหัวจาก rate ราคาที่เปิดมาเป็นลิเวอร์พูลต่อที่ราคาครึ่งลูกผมมองว่าวันนี้ด้วยความที่เป็นลิเวอร์พูลเนี่ยนะฮะเกมนี้ผมอ่านว่าลิเวอร์พูลมีดีพอที่จะบุกมาเฉือนชนะคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทัพหงแดงลิเวอร์พูลจะปิด job เก็บชัยชนะในนัดแรกได้ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่สามนะครับปิดท้ายกันที่ศึกยูโรป้าลีกรอบสิบหกทีมสุดท้ายในนัดแรกของคู่นี้นะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างจิ้งจอกแห่งป่าดำไฟบวกจากบุนเดสลีกาจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของขุนค้อนเวสต์แฮม ยูไนเต็ดจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามยูโรป้าพาร์คสตาดิโอนจะเตะกันในเวลาตีสามตรงนะครับเรามาดูผลงานในลีกของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับไฟบวกรั้งอันดับที่เก้าแข่งไปแล้วยี่สิบสี่นัดมีอยู่สามสิบคะแนนส่วนฝั่งเวสต์แฮมครับรั้งอันดับที่เจ็ดของศึกพรีเมียร์ลีกแข่งไปแล้วยี่สิบเจ็ดนัดมีอยู่สี่สิบสองคะแนนสถิติ head to head ผลงานที่เคยเจอกันนะครับคู่นี้เคยเจอกันอยู่สองครั้งนะครับก็เป็นฝั่งเวสต์แฮมเอาชนะได้ทั้งสองครั้งเลยโดยที่เกมล่าสุดที่เจอกันก็เป็นเกมที่เวสต์แฮมนะครับเปิดบ้านเอาชนะไฟบวกไปได้ด้วยสกอร์สองประตูศูนย์เมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้วนะครับฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมาห้านัดหลังสุดในทุกรายการในรอบเกมครับไฟบวกไม่เคยเอาชนะใครได้เลยเสมอไปสี่แล้วก็แพ้ไปที่หนึ่งเกมโดยที่เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ไฟบวกนะครับเปิดบ้านเสมอกับไบเยิร์นมิวนิกไปที่สกอร์สองประตูสองส่วนการทำเงินเนี่ยไฟบวกทำเงินไปที่สองเกมแล้วก็ผ่านลบไปสามเกมส่วนฝั่งทีมเยือนครับเวสต์แฮมนะครับก็ฟอร์มห้านัดหลังสุดเวสต์แฮมชนะไปสองแล้วก็แพ้ไปที่สามเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เวสต์แฮมบุกไปเอาชนะเอเวอร์ตันมาได้ด้วยสกอร์สามต่อหนึ่งส่วนการทำเงินเนี่ยเวสต์แฮมทำเงินไปที่สองเกมแล้วก็ผ่านลบไปสามเกมนะครับและความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านไฟบวกภายใต้การคุมทีมของคริสเตียนสไตน์ วันนี้ครับไฟบวกจะมีในงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ สี่ รายก็จะมีดานิเอลโคฟี่เคเล่แม็กโรเซนเฟลเดอร์ลูคัสคูเบอร์แล้วก็เคนเนตชมิดนะครับโดยที่หนึ่งรายที่ต้องเช็คความฟิตกับลงสนามในวันนี้ก็จะเป็นฟิลิปไลฮาร์ดนะครับส่วนฝั่งทีมเยือนครับเวสต์แฮมภายใต้การคุมทีมของเดวิดมอยวันนี้เวสต์แฮมจะมีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บเพียงแค่รายเดียวก็จะเป็นแม็กเวลกอเน่ซึ่งวันนี้ครับคาดว่าเจ้าบ้านอย่างไฟบวกจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง แนวรับก็จะมีแมตต์เจนเตอร์จะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางก็จะใช้นิโคลัสโฮเฟอร์จะเล่นคู่กับแม็กซิมเลนเอ็กเกนสไตน์คู่หน้าวันนี้ก็จะเป็นโรลันซารายจะเล่นหน้าคู่กับลูคัสโฮเลอร์ส่วนฝั่งทีมเยือนครับเวสต์แฮมคาดว่าน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง แนวรับวันนี้ก็จะมีเคิร์สซูมาจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางก็จะเป็นโทมัสซูเชกจะเล่นคู่กับเอสันอัลวาเรสโดยที่สามในลูกวันนี้ก็จะมีลูคัสปาเกต้าเจมส์วอร์ดเพาแล้วก็โมเมดคูดุสหน้าเป้าก็จะวางจอร์ดโบเว่นจะลงลาดตะข่ายแนวนี้ก็อย่างที่ทราบนะครับวันนี้เจ้าบ้านก็ไม่ค่อย full team สักเท่าไหร่นะส่วนฝั่งเวสต์แฮมเนี่ยก็ค่อนข้างจะ full team เลยทีเดียวและ rate ราคาที่เปิดมาในวันนี้เป็นราคาเสมอนะครับราคาณตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ราคาเสมอถ้าเราไปวางฝั่งไฟบวกเจ้าบ้านราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดห้า ถ้าเราไปวางฝั่งเวสต์แฮมทีมเยือนราคาน้ำจะอยู่ที่ สองจุดศูนย์สี่ นะครับก็ซึ่งคู่นี้เป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่ถ้ามองถึงผลงานในลีกทั้งสองทีมก็ถือว่าผลงานค่อนข้างจะเป็นไปตามทิศทางเดียวกันนะเนื่องจากทั้งสองทีมก็ตรงกลางตารางของทั้งสองลีกเลยนะครับ Head to Head เนี่ยเป็นเวสต์แฮมทำผลงานได้ดีกว่าที่เจอกันสองนัดหลังสุดนะครับแล้วก็ฟอร์มการเล่นที่ผ่านมาทั้งสองทีมถือว่าฟอร์มไม่ต่างกันสักเท่าไหร่ซึ่งไฟบวกนะครับผลงานภาพรวมเนี่ยจะมีเกมแพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวนะครับแต่ว่าไฟบวกส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผลงานจะไปออกที่น่าเสมอส่วนฝั่งเวสต์แฮมเนี่ยก่อนหน้านี้ก็ผลงานไม่ดีเลยนะเวสต์แฮมแพ้มาสามเกมติดต่อกันนะครับก่อนที่สองเกมหลังสุดเวสต์แฮมจะคืนชีพซึ่งเวสต์แฮมเนี่ยสองเกมสุดก็เอาชนะมาได้สองเกมติดต่อกันเป็นการเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดแล้วก็เป็นการเอาชนะเอเวอร์ตันในเกมล่าสุดนะครับฉะนั้นครับจากมุมมองของผมเกมนี้ทั้งสองทีมค่อนข้างจะสูสีกันเป็นอย่างมากไฟบวกก็จะได้เปรียบจากการที่ได้เล่นในบ้านนะครับส่วนฝั่งเวสต์แฮมเนี่ยก็ถือว่าช่วงหลังเริ่มกลับมามีความมั่นใจเริ่มกลับคืนฟอร์มเก่งซึ่งคู่นี้ถ้าเทียบกันแล้วผมมองว่าก็มีโอกาสสูงมากนะที่ผลอาจจะไปออกที่น่าเสมออย่างที่บอกครับด้วยความที่ทั้งสองทีมสูสีกันจัดแต่ถ้าจะหาผู้ชนะในเก้าสิบนาทีหรือว่าจะหาทีมที่ทำกำไรส่วนตัวผมมองไปที่ทีมเยือนอย่างเวสต์แฮมที่ขุมกำลังค่อนข้างจะ full team กว่าบวกกับเวสต์แฮมก็ทีเด็ดที่ขาดน่าสนใจนะไม่ว่าจะเป็นตัวรุกอย่างโมฮัมเหม็ดคูดุสกับลูคัสปาเกต้าที่มีความอันตรายเป็นอย่างมากบวกกับหน้าเป้าอย่างโบเว่นที่ช่วงหลังได้เล่นหน้าเป้าบ่อยแล้วก็ทำผลงานได้ดีแล้วก็ทีเด็ดของเวสต์แฮมจะมีอีกหนึ่งจุดก็จะเป็นลูกทีเด็ด set piece นะครับจะเป็นเจมส์วอร์ดเพาเนี่ยจะเป็นตัวสังหารไม่ว่าจะเป็นลูกฟรีคิกระยะใกล้ระยะไกลหรือว่าลูกเตะมุมเนี่ยเจมส์วอร์ดเพาก็มีการออกบอลที่ค่อนข้างจะแม่นฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็เป็นอาวุธเด็ดของเวสต์แฮมอีกหนึ่งจุดอย่างที่บอกครับคู่นี้มีโอกาสสูงมากที่จะไปออกที่น่าเสมอถ้าจะมองหาผู้ชนะใน เก้าสิบนาทีในเกมวันนี้ผมมองว่าภาษีของฝั่งเวสต์แฮมดูดีกว่าคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดมีดีพอที่จะบุกมาเฉือนชนะ ฟันธง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ สาม คู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้นะครับทั้ง สาม คู่เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร เพื่อนๆชอบคู่ไหนเป็นพิเศษหรือว่าคู่ไหนมันขัดขัดอยากกดสวนก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับและทั้งหมดทั้ง สาม คู่ในวันนี้ผมจะสรุปสั้นๆอีกหนึ่งรอบคู่แรกครับโรม่ากับไบรตันคู่นี้เรทเปิดมาเป็นเจ้าบ้านโรม่าต่อที่ราคาบพอคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่โรม่าคู่ที่สองครับสปาร์ต้า ปรากกับลิเวอร์พูลคู่นี้เรทเปิดมาเป็นลิเวอร์พูลต่อที่ราคาครึ่งลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่ลิเวอร์พูลคู่ที่สามไฟร์บวร์กกับเวสต์แฮมคู่นี้เรทเปิดมาเป็นราคาเสมอคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างเวสต์แฮม และท้ายที่สุดนี้ผมจอร์จก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกๆท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลต่อไปอีกหนึ่งช่องทางในการติดตามที่ ไลน์ นะครับ แอท เจ โอ เอส แปดแปด ที่ลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์หรือว่าที่ คิว อาร์ Code สามารถสแกนและส่งเพิ่มผมเป็นเพื่อนเพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ดในคู่ วี วี ไอ พี ก็ได้นะครับ การวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดซื้อก็ได้สำหรับวันนี้ผมจอยก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน อี พี หน้าขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับ สวัสดีครับ